กันขันน้ำมนต์เนาะ
แม่น
สองแปดเจ็ดพ่อมาตัดสองตัว
แต่ยังว่าสองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
จ้าแม่น
แปดเจ็ดสองสองแปดเจ็ดบอกเขาเจ้าไป
จ้ะ
บอกบ่แม่น
เห็นพ่อโซ่แน่นั่นก็เลยพากันโอ้ยพ่อโซ่เราได้สามหกสามใบที่พ่อ
ได้สามใบ
อืม
ไปโทรมาถามก็บอกว่านี่ได้ว่าศูนย์สองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
ผู้ใดโทรมาก็บอกไป
ก็มักเลขตัวนี้มันเป็นมันเป็นเลขรถเจ้าของบัดนี้ก็ว่าสิไปหาซื้อลอตเตอรี่มันมันหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
ว่าจะเสียใจด้วยแม่โอ้บ่ได้เสียใจดอก
อืมมันมีข่าวมีถือเป็นเรื่องปกติหั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่ว่าหัวหน้าแจ้มือไหม
อืมกับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ป้าได้
ได้หมื่นเอ็ดนี่
ได้สามหกอีกคือเก่าบ่พ่อ
เลยเนาะ
สามหกได้สามใบ
มีลอตเตอรี่มาสามใบเขาเลยดึงให้ว่าเขาเลยเอา
แล้วก็ได้อันนั่นอีกอันได้เลขอัน
ได้ยังได้ค่าย
ได้เลขได้ได้เลขสองตัวแปดเจ็ดเนี่ยได้ห้าพัน
อืม
ได้หมื่นกว่าบาทนี่ดอก
เพราะว่ามันเป็นเลขกันขันน้ำมนต์เนาะ
แม่น
สองแปดเจ็ดพ่อมาตัดสองตัว
แต่ยังว่าสองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
จ้า แม่น
แปดเจ็ดสองสองแปดเจ็ดบอกเขาเจ้าไป
จ้ะ
บอกบ่แม่น
เห็นพ่อโซ่แน่นั่นก็เลยพากันโอ้ยพ่อโซ่เราได้สามหกสามใบที่พ่อ
ได้สามใบ
โอ้ยเอาสามหกออกมาแต่ใส่มันตกเก่านี่หั่นน่ะ
อันอันเห็นมันนั่นเขาแนบไว้บัดนี้มันเป็นสามสามหกบัดนี้เขาเลยว่าบ่เอาบ่เลขตัวเก่าก็เลยก็เลยว่ามักเลขสามหกก็เลยก็เลยเอาไว้บ่ทั้งสามใบมันก็เลยมาตรงกันพอดี
มันได้สามใบ
ได้สามใบ
ป่าโซ่
ได้สามใบก็อันนั้นได้อีกห้าโต
แย่ปะ
ก็ได้ห้าพัน
แปดเจ็ดน่ะเนาะ
ได้หมื่นกว่า
เอ้ยผ่านแล้วไป
อืม
ไปโทรมาถามก็บอกว่านี่ได้ว่าศูนย์สองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
ผู้ใดโทรมาก็บอกไป
ก็มักเลขตัวนี้มันเป็นมันเป็นเลขรถเจ้าของบัดนี้ก็ว่าสิไปหาซื้อลอตเตอรี่มันมันหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
พ่อพ่อฝันเกี่ยวกับรถพ่อว่าอยู่
แม่น
รถคันที่นั่งอยู่นี่แมันบ่พ่อ
แม่นขั้นใหญ่
ทะเบียนหยังล่ะพ่อ
แม่ก็ฝันว่าแม่ได้
หนึ่งสองแปดเจ็ด
เขาสู
ออกแปดเจ็ดล่ะ
หวย
จ้าตัวตรง
เขาสุกลงไปหวย
เออแม่กายกับฝันว่าเขาซุกรถคันนี้ลงไปห้วย
เขาสุกลงหวย
อืม
ว่ามันนั่นไปไม่ได้ดอกสุกมันลงหวยโลดว่าซั่นมันว่าโอ้ยมันเรียกสิมาตัวนี้ว่าก็ยังว่าอยู่
อืม
ก็ยังบอกอยู่
เอาก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าพ่อโสก็ยังถือก
ผู้สิมานเพิ่นก็สิมาน
เนาะ
เอา เอฟ ซี เราต้องเสียใจด้วยแม่ว่า
ผู้เพิ่นตัดเรียนเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
มันก็ถือว่าสามงวดแล้วเนาะแม่
แม่น
เอาไม่เอาไม่
มันก็มีเขามี
สี่งวดแล้ว
ผิดเป็นเรื่องปกติล่ะ
แม่น บ่คันแม่นมันบ่เปลี่ยนลูกปิงปองมันก็สิไข่อยู่มันเสียเปลี่ยน
หลักหน่วยน่ะแม่มันมีปัญหาหลักหน่วย
แม่นมันมันมีปัญหา
เปลี่ยนอุปกรณ์ออกอยู่
มันเปลี่ยนแล้วบ่
แม่น
มันมาจับลูกหันลูกขึ้นไหมผู้ใดเขาก็ว่าเปลี่ยนซุ่มเอฟซีก็เจ้าโทรมาหาก็ว่าเปลี่ยนเจ้าโซกันโคบๆอยู่
มีแต่เลขเห็นบ่หกหกหก
แต่ว่าหกหกน่ะให้เขาไปอยู่ได้หกหก
มันยกเลขเก้าออกบ่
ให้เขาไปอยู่ได้หกหก
เอาหกมาใส่ไว้
มันอยู่ทางหน้าหกหกมันอยู่ทางหน้า
แม่น
กันเลขท้ายสามตัวนะมันเด้
เออแม่น
หก หกหก
แม่น
หกหกน่ะให้เขาไป
ยังมาหกหกอยู่ในอันหกตัว
อ่า
ทางหน้าอีก
โอ้กับมัน
หกหกน่ะก็เขียนให้ไปได้หกหก
แม่น
ก็กับมันลงเป็นสองหกกับงานยุงอีก
เนาะพ่อ
นี่เป็นสามหก
มันว่าจะเสียใจด้วยแม่โอ้บ่ได้เสียใจดอก
อืมมันมีข่าวมีถือถือเป็นเรื่องปกติหั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วว่าหน้าแจ้มือไหม
อืมกับพิมพ์ล่อไหม
อันนั้นมันบ่ล็อกก็สิเข้าปปุ่มไว้
จังว่ามื้อเช้านี่ฝันว่า
พิมพ์รอแม่ไก่วันที่สิบหกเด้อพี่น้อง
เพราะงั้นเราฝันว่าผี
ผีแลนต่ำ
ผีแลนต่ำเรา
พ่อก็เลยมั่นใจว่าว่าเจ้าของต้องถือเลขละเตี้ย
อืมผีมาต่ำเราผีเอามาแท่งเราสิถอดมีดแท่งผีว่ามันนั่นแท่งบ่เขาแล้วพ่อใหญ่แสงมาหาเราแท่งบ่เขาพ่อใหญ่น่ะมาหาหาตัวโสเมื่อคืนแล้วมา
ลอตเตอรี่อยู่น้ำเหล้าสามใบแล้วเนาะล่ะเว้าแล้วก็ได้
น้ำเหล้าสามใบแล้วว่าโอ้จะแท้กูสิถือเลขพะนะเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าเลขออกกันสามหกเต็นขยงก้งเก้งออกมาแต่พุ่นแต่ในเฮียนพุ่น
เอากัดได้พักถือว่าได้พักแต่ว่าก็เอาไหมฝันไหมมื้อแรกนี่ละวันเนี้ยละมื้อแรกสิได้ฝันนะแม่เนาะ
แม่ไก่แล้วเคยฝันได้ตรงงวดเนาะ
ได้ตองวัน
เอาพิมพ์รอไว้พี่น้องก็ได้
แต่กับทางพระโสเพิ่นก็ได้มานได้โชคอยู่เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นได้เงิน
ฝันว่าเขาผีมากอดที่พ่อ
ผีมาแลนต่ำ
แล่นต่ำแล้วก็ไปรี่อยู่ไสเพิ่นก็นํหาเห็นติ
นี่อยุใสมันก็นำให้เห็นเห็นแตหนาแต่ว่ามันหนาผู้ใดฮู้แต่ว่าผู้ชายนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้บัดนี้ลุกเลยลุกยืนขึ้นจริงๆมันก็เลยแลนต่ำต่ำเนี่ยเออต่ำแล้วกอดแน่นจริงๆเลยบัดนี้บ้านน่ะก็เลยท่องนะโมสามจบ แล้วก็เลยว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็เลยมั่งพอดีแม่แม่ไก่ตื่นแม่แม่ไก่ก็เลยอันนั้นไอ้เอิ่นพอดี
จ้า
นั่นแหละก็เลยมาบอกสู่ฟังว่า ไปใส่ผีกระน้ำไปใส่ผีกระหลอก
เอาก็ถูกลอตเตอรี่สามใบเด้เพิ่นก็เลยแล่นต่ำ
ผีหลอกหลอกฝันว่าผีหลอกไปใส่ก็มีแต่ผีหลอกไปวัดยังมีผีหลอกมีพี่มีฮอดเน้นกับแมนผีเน้นก็มีเนี่ย
อืม
วันนี้ไปลงน้ำวันนี้น้ำเพียงข้อบ่แล้วน้ำท่วมไปเบิดรอบบ้าน บัดนี้บัดนี้ไปรีไสก็นั่นไปรีน้ำตึกน้ำหยังมันก็เลี้ยวเบิ่งเหมือนเห็นเห็นแตหน้ามันมากอกอยู่แต่ว่าบ่ฮู้บ่บ่เห็นสัตว์
อืม
พอยืนขึ้นมันก็เลยวืดออกมาดำปื้อๆมาตำนะเอิกกอด วันนี้เอามีดมีดแหลมคานี่ล่ะ แทงจังซี้แทงบ่เข้าแต่ว่าแฮง ไอ้ มีดมันปอกมันด้ามมันหลุดออก
จ้า
บัดนี้ก็กอดคักอะไรก็เลยท่องนะโม สามจบมันก็เลยคาย
แล้วกันมาก็แต่
อืม แม่พ่อก็เลยมีความมั่นใจว่าโอ้จังได๋ก็สิถูกเลขติ ก็ได้สามใบอีหลี
ก็บ่บ่
เจ้าถือเลย
เนาะ
ก็ได้
สามหก
ก็ได้แล้วก็ได้
ตรงตรงยัง
อันอันนั้นอีกอยู่หาโตอยู่ดอก
แปดเจ็ดน่ะ ได้อยู่เนาะ
นี่ว่า
แม่น
พ่อเนาะ
บ่เคยบ่โต
แม่น
แต่เอฟ
บ่เคยบ่
ซี ก็จะว่าอั่น คือบ่เห็นว่าคือ
ก็บอกก็บอกอยู่ก็ก็บอกอยู่ว่า
บ่อันสามหกน่ะแหม
ก็อยู่บอกอยู่ว่าสองแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดอัน
สองแปดเจ็ดโทรมาถามก็บอกแต่
จ้าอันนี้
ที่ว่าเขาเจ้าบอก
ว่าสองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดอยู่ว่าเลขขันน้ำมนต์
อืมเขาเจ้าโทรมา
เออ เขาเจ้า เขาเจ้าโทรมา
เขาเจ้าโทรมา
แม่นเจ้าโทรมาถามนี่ล่ะ
ก็บอกเขาเจ้าไปตลอดแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิตัดเล่นบ่เท่านั้นล่ะ
บอกเขาเจ้าว่าสองแปดเจ็ดเด้อวางบนตัดเอาสั่นว่าบอกเพิ่นอยู่
จ้า
อืม
ขันน้ำมนต์ว่า
แต่ว่าอั่นตัวสามหกนั่นพ่อหยิบไว้มันบ่มีคนเอาลอตเตอรี่เลยดึงซอยเพิ่น
บอกเขาเจ้าอยู่เด้
แม่น
มันเพิ่นโชคดีสำพ่อผีแล่นต่ำเนาะ
แม่น แม่น
มันมีคนเอาเด้สามหก
อืม
มันมันมันมีมันมีสามสามหกแล้วก็สี่สามหกแล้วก็เก้าสามหก
โอ้บ่มีคนมักเนาะ
ตัวเก่ามันบ่มีผู้มัก
มีเลยแลนต่ำซ้ำได้ได้ผู้เดียว
อืม มีสี่สามหกเก้าสามหกแล้วก็สามสามหก
จ้า
อืม
เลข
ว่าเลขตัวเก่ามันสิบ่ออกว่าว่า
เลขเก่าไม่กายเลยได้หันสามสามหก
แม่นตัวเก่า
ว่ามันสิบ่ออกว่าว่าก็เลยซื้อไว้ก็คือมักสามหกอยู่เท่าซั่นดอก ก็เลยซื้อไว้
อืม
ก็บ่คิดว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะ
โอ้ยหน้ามืด
อืมมาสามหกเนาะคันมาสองหกนี่วุ้ยเนาะ
นะคันมา
บ่
มาสอง
สองหก
มีทีบอยู่ดิ
มันมันน่า
มาสองหกพอโสบ่ได้นำหมู่
มันน่าสิพลาดได้เลย
แต่ว่าเอฟ
เพราะว่าครับ
ซีสิได้หลาย
เออ เอฟ ซี สิได้หลาย
มันน่าพลาดได้เลยนะ
อืม
เออ มันก็มีพลาดมีหลุดนั่นล่ะ
แต่ว่าโอ้ยพลาดจังได๋พอโสได้อยู่ <laughs> คันซั่นก็บ่ได้ตัวเนาะพ่อ <laughs> พ่อโสแล้วว่าก็เอ้ยคันซั่นข่อยก็บ่ได้ตัวคันมันบ่
เอาไหมแม่กาย แม่กายส่งเงาเว้ย
เอาไหมเอาไหมแม่ สู้ๆทั้งแม่ก็ป่วยบ่สบายคือว่าล่ะ
เออ
วันนี้เราบ่สำบาย
ขึ้นก็ไปนอนเบิดขึ้น
ว่านี่บ่สบายมันก็เป็นเป็นนั่นอยู่
ไง เอกเลยหลุดซ้ำ
เอาไหมเอาไหมฝันไหม สามงวดติด โอ้ยแตะกอนตะกอนอันนั้นเราที่เนาะแม่เนาะ
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ได้อยู่
จักงวดแล้วบุนี่
สี่หวดห้าหวด
อืม
หวดที่หกมันหลุด
อืมเอานับหนึ่งไหมงวดวันที่หนึ่งเอ้ยงวดวันที่สิบหก
เออ นับหนึ่ง แม่น
เมษานี่ล่ะพิมพ์รอไว้
แต่ว่าแต่ว่าไล่ไปคนก็สิเห็นหลายอยู่ดอก
ถูกทุกงวดเลยเขาก็ว่าเป็นปอบ
จะเห็นอยู่
เขาก็ว่าเป็นบ้านั่นแหละคือ
เห็นอยู่จ้ะ
อืม
เป็นปอบ
เพราะว่าเฮาก็ได้ลงไปอยู่เมื่อวานนี่ก็ได้ลงอยู่
บ่ไล่ไปเมืองเมืองเว้นเมืองแลงเมืองค่ำ
อ๋อก็เห็นเห็นพ่อที่ว่าโซ่ลอตเตอรี่สามใบเลยมานี่
เออ
<laughs> อ่ะพิมพ์รอพิมพ์รอแม่กายนะคะ
เออพิมพ์รอ
ต้องเราบ่สำบายน้ำคือว่าล่ะ
โอ้ยไข่เบิดขึ้นสองขึ้นสามขึ้น
ซึ่งบ่ค่อยได้นอนนะเมื่อคืน
เอา
วันนี้มันก็เลย
เมื่อคืนเราแห่งไข่ครับเมื่อคืน
แม่กายแล้วป่วยสมาธิแล้วบ่มี
แต่ว่าวันที่สิบสี่นั่นก็ยังมีหมอลำคือเก่านะแม่อยู่ร้อยเอ็ด
แม่นคือเก่า
อ่าผู้ใดอยากไปร่วมก็จังค่อย จังค่อยไปวันที่สิบสี่เนาะค่ะอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ยังคือเก่ายังมีคือเก่า
บ่แม่นว่าเลขบ่ถือบ่เฮ็ดเด้เฮ็ดคือเก่า
เพราะว่าจ้างไว้แล้วหมอลำอ่ะเดี๋ยวเราค่อยพิมพ์รอมาตามต่อใหม่ความฝันแม่กายเพื่อมันแรงเล่า
เออ
ฝันดี แวะมาหาแวะมาเล่นน้ำแม่
จ้ะ
มันสิว่าเลขว่าถือฮอดก็มาเห็น YouTube อีกละ
โอ้ยบ่ได้ว่าดอกเรื่องมัน
ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี จ้า
ตาแล้วก็มาบอกต่อเท่านั้น